How long can you hold onto your breath for? It's been too long now. I think that I'm bored. I second guess you, I second guess me, I second guess them. Don't second guess we live in the moment, 'cause we are so free. And in this moment, life is like a dream. Live in the moment,
สวัสดีครับเพื่อนๆ อี พี นี้ก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวภูทับเบิกนะครับ เป็นวันหยุด เอ่อ ติดต่อกัน สี่ วัน แต่ผมได้มาแค่ สอง วันนะครับ วันที่ สิบ สิบ กับ สิบเอ็ด ก็ได้ลองขับรถขึ้นภูทับเบิกครั้งแรกนะฮะ แต่ก่อนนี้เคยไปอยู่ก็คือได้ เอ่อ นั่ง นั่งรถต่อหัวขับพาขึ้นไป แต่ตอนเนี้ยคือเราลองขับ ขับขึ้นไปเลยนะฮะ ไปเที่ยวแบบมีความสุข ไปกับครอบครัวนะฮะ แต่บรรยากาศดีมากนะฮะ
แล้วก็มาถึงนะครับ
หนาว หนาว หนาวเย็นมาก แต่คือไปช่วง ช่วงนี้ก็มีฝนนะครับ มันจะมีฝนตก
เป็นเวลา
กับแรงลม ลมแรงมากเลย ผมจะขึ้นไปเหลือ
สองนาฬิกา
เลยตลาดมงครับ บ้านที่ ที่พักของ ของผมก็อยู่ตรงตลาดมงพอดี
อากาศดีมากนะ
นี่ตอนนี้ก็มาถึงแล้วครับ บรรยากาศก็หนาวหนาวเย็นๆนะฮะ ประมาณ ยี่สิบสี่ องศานะฮะ บรรยากาศดีมากเลยครับเพื่อนๆ สวยงามจริงๆ งดงามมาก แต่น่าเสียดายนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้ขับขึ้นไปถึง ถึงวัด เพราะฝนมันตกฮะ ตอนคืนก็ลมแรงมาก ตอนนี้บรรยากาศดีมากๆเลยครับ
ภูทับเบิกหน้าฝน
ก็ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆได้มีโอกาสได้ไปเที่ยว หรือได้ไปพักผ่อนสมอง
เย็นเจี๊ยบ สิบแปดองศานะครับ
ก็ มาเที่ยวที่นี่ได้นะครับ ภูทับเบิกครับ
โอ้ย
สวยฮะ สวย สวยมากเลย
ลมแรงมาก
อากาศเย็น ผมว่าถ้าเกิดว่าไปหน้าช่วงหน้า เอ่อ เดือนตุลา
บ่ายสองโมง
ตุลาพฤศจิกาธันวาช่วงหน้าหนาวผมว่า
บรรยากาศดีมากเย็นเจี๊ยบ
รับรองมีสององศา สามองศาแน่ เพราะผมถามกับเพื่อนๆ ที่เคยไปมาแล้ว อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะฮะ บรรยากาศทาง เอ่อ ชั้นบน ชั้นสองของ ของที่พักเรา ทางบนนู้นก็จะเป็นคาเฟ่นะฮะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น เป็น เป็นที่พักเราพอดีที่อยู่ข้างล่าง ตอนเนี้ยมาถึงแล้ว กำลังถ่ายเอาบรรยากาศสวยงดงามมากครับเพื่อนๆ สวยจริงๆ บรรยากาศดีมาก แต่ถ้าเกิดฝนไม่ตกเนี่ย มันจะดี ดีมากๆเลยครับ แต่ลมแรงนะฮะลมแรงมากลมแรงมาก
ภูทับเบิกยามเย็นนะครับ
หมอก มีหมอกแบบหมอกผ่านตัวครับ
ครึ่ง
เพื่อนๆ ดูดีมากเลย
สิบแปดองศา
สวยงดงามมาก วัดก็จะไปทาง ทาง ทางนู้นนะ ทาง ทางขวามือของเราก็จะเจอ เจอวัดอยู่
อากาศดีมากๆ
บ้านพักราคาไม่แพงนะครับ บ้านพักราคาไม่แพง บ้านแห่งขุนเขานะฮะ ราคาไม่แพง เช่าสองห้องติดต่อกัน นี่ขณะนี้ตอน ตอนตอนนี้ช่วง
สวยงามมากครับ
ช่วงนี้เป็นประมาณเอ่อ
งดงามจริงๆ
สองสามโมงนะฮะ ยังดูครึ้มขนาดนี้เลย เพราะเป็นครึ้มเพราะมันหน้าฝนด้วยมั้ง ตอนนี้จะเป็นขากลับละ ขากลับจาก ขากลับที่ ที่จะลงมา มาถ่ายกันตรงคาเฟ่ตรงนี้ก็สวยงามนะฮะ ตรงนี้ เป็นขาลงสวยงามมาก เมฆหมอกนี่เต็ม เต็มไปหมดเลย สวย ลมเย็นตลอดเลยอะ ถ้าเพื่อนๆได้มีโอกาสไปก็อย่าลืมแวะ แวะที่ตรงนี้นะฮะคาเฟ่ตรงนี้ก็สวยดี
ภูทับเบิก
บรรยากาศดี นี่ นี่ นี่ขากลับแล้วครับ ผมไปแค่ แค่สองวันหนึ่งคืน ไปตั้งแต่วันพฤหัสกลับวันศุกร์ นี่ก็เป็นครอบครัว ไปกับครอบครัวผม สำหรับ อี พี นี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ที่เข้ามาดู แล้วก็เข้ามารับชมนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะ
How long can you hold onto your breath for? It's been too long now. I think that I'm bored. I second guess you, I second guess me, I second guess them. Don't second guess me. Live in the moment, 'cause we are so free. And in this moment, life is like a dream. Live in the moment, 'cause we are so free. And in this moment, life is like a dream. So come a little closer, but don't hold your breath.
Silence in the background, violence in your eyes now. Remember that time you gave your heart to me. Remember that time when life was like a dream.
You know what I know. You, you, you know what I know. I need to hold you close to me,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  yeah. Life is a game that we play. I won't get away. We can find a safe place within our company. Within our company. Within our company. So come closer to me. Come a little closer. Mm-hmm. Mm-hmm. How long can you hold onto your breath for? It's been too long now. I think that I'm bored. I second guess you, I second guess me, I second guess them. Don't